เรื่องของการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจโดยเฉพาะผ่านสงครามรัสเซียยูเครนขณะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่อีลอน มัสก์ถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะหลังจากที่สื่อสหรัฐรายงานว่าการให้บริการดาวเทียม Starlink ของบริษัทของอีลอน มัสก์ปิดกั้นสัญญาณเพื่อไม่ให้ยูเครนโจมตีในรัสเซียคุณธรณินทร์คะความหมายของการออกมากล่าวหาของสื่อสหรัฐคืออะไรแล้ว Starlink เนี่ยเข้าไปเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนได้ไงคะ
คือแน่นอนว่าบริษัท Starlink อยู่ในความดูแลของอีลอน มัสก์อยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้เนี่ยถูกนำชื่อของอีลอน มัสก์มาพูดถึงด้วยก็มีต้นเหตุมาจากหนังสือเล่มหนึ่งที่เล่าถึงชีวิตของเขานะครับเรื่องนี้พอพูดถึงอีลอน มัสก์นะครับขยับตัวเมื่อไหร่ก็เป็นข่าวทุกครั้งและครั้งนี้เป็นการเคลื่อนไหวที่ถูกพาดพิงนะครับแล้วทำให้เขาต้องออกมาตอบโต้ทันทีที่มาจากหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือของ วอลเตอร์ ไอแซคสันนะครับเป็นหนังสือที่เขียนชีวประวัติของอีลอน มัสก์ครับเพิ่งมาวางแผงได้ไม่นานนี้เองนะครับมีข้อความในหนังสือระบุว่าเขาอยู่ในสงครามครั้งนี้ได้อย่างไร Starlink ไม่ได้ตั้งใจจะมีส่วนร่วมในสงครามเพื่อให้คนดูสามารถดู Netflix ได้อย่างเพลิดเพลินและใช้เรียนออนไลน์ทำสิ่งดีๆที่สงบสุขไม่ใช่การโจมตีด้วยโดรนข้อความนี้เป็นการกล่าวถึงนะครับว่าการใช้ Starlink ของยูเครนนั้นเอาไปใช้เพื่อโจมตีรัสเซียครับเนื่องจากมีคำขอให้เขาเปิดสัญญาณนะครับในพื้นที่ของ เซวาสโตพอลในเขตไครเมียครับเพื่อที่จะนำโดรนมาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโจมตีเรือของรัสเซียแต่เขาปฏิเสธเรื่องนี้เพราะว่าไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามใหญ่ครับ ข้อมูลอ้างว่าการตัดสินใจของมัสก์มีสาเหตุมาจากความกังวลว่ารัสเซียจะตอบโต้การโจมตีของยูเครนในไครเมียด้วยอาวุธนิวเคลียร์ครับอ้างอิงมาจากการพูดคุยระหว่างมัสก์กับเจ้าหน้าที่อาวุโสของรัสเซียเรื่องนี้ก็เปิดเผย พอเปิดเผยออกมานะครับก็มีการตอบโต้อีกด้านหนึ่งมิคาอิโลโปโดยักครับที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนกล่าวหาว่าอีลอน มัสก์ได้กระทำการร้ายแรงนำไปสู่ความสูญเสียเหตุใดจึงต้องการปกป้องอาชญากรสงครามนะครับขณะที่สื่อในสหรัฐก็วิเคราะห์ว่าท่าทีของเขากำลังเป็นการเปิดทางให้กับรัสเซียหรือไม่ครับ และช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับหลังจากเรื่องนี้เป็นข่าวก็มีความเคลื่อนไหวของอีลอนตลอดเลยนะครับโดยเฉพาะใน X หรือว่าอดีต Twitter นะครับอย่างข้อความนี้เขาบอกว่าคำขอของยูเครนนั้นเป็นคำขอฉุกเฉินครับที่ต้องการจะเปิดทางให้เปิดใช้สัญญาณของ Starlink นะครับนำทางไปจนถึงเซวัสโตพอลเพื่อที่จะโจมตีเรือรบของรัสเซียนะครับแต่ ถ้าหากว่าเห็นด้วยกับคำขอนี้ SpaceX จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่บานปลายเช่นเดียวกับ Walter Isaacson นะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นย้ำแนวคิดของเขาด้วยครับ แต่ก่อนหน้านี้อีลอน มัสก์ครับได้ตอบโต้ทางโซเชียลมีเดียกับเจ้าหน้าที่ยูเครนหลายครั้งนะครับรวมถึงวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีด้วยครับเกี่ยวกับความคิดเห็นของเขาที่ต้องการยุติการรุกรานของรัสเซียโดยให้ยูเครนเป็นฝ่ายยอมนะครับและในเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับเขาเสนอข้อตกลงสันติภาพโดยเสนอให้มีการลงประชามติผนวกยูเครนที่รัสเซียยึดครองไว้ให้ได้ และให้ยูเครนยอมรับอำนาจธิปไตยของรัสเซียเหนือคาบสมุทรไครเมียและยูเครนต้องมีสถานะเป็นกลางโดยมีการโหวตทาง X ด้วยนะครับด้านสหภาพยุโรปเองก็กล่าวหา X ว่า อนุญาตให้มีการเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียเกี่ยวกับยูเครนหลังมีบัญชีผู้ใช้ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลรัสเซียเติบโตขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2023 นี้ครับ คุณณัฐาครับนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับที่นำมาประกอบกับเรื่องราวในหนังสือที่เพิ่งเปิดเผยมาไม่นานนี้ครับทำให้มีการตั้งคำถามถึงอีลอน มัสก์เกี่ยวกับ Starlink ครับ
แล้ว Starlink คืออะไรคะทำไมถึงมีบทบาทอย่างมากในสงครามรัสเซียยูเครนคะ
นับตั้งแต่รัสเซียไปบุกยูเครนนะครับโครงสร้างพื้นฐานถูกทำลายหมดรวมทั้งโครงสร้างอินเทอร์เน็ตด้วยครับและโครงสร้างอินเทอร์เน็ตนะครับก็เป็นการวางเครือข่ายบนพื้นดินเมื่อถูกโจมตีหมดก็สามารถ ทำให้ รัสเซียขออภัยครับยูเครนไม่สามารถติดต่อทางออนไลน์ได้นะครับ ดาวเทียมอินเทอร์เน็ตจึงเป็นคำตอบครับ Starlink ก็เป็นหนึ่งในบริษัทนะครับที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตโดยปัจจุบันก็มีหลายบริษัทด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น OneWeb ที่ให้บริการสนับสนุนโดยรัฐบาลของอังกฤษนะครับหรือว่า Viasat และก็อีกหลายบริษัทเลยครับที่ให้บริการในขณะนี้ครับ ปัจจุบันนะครับ Starlink นั้นก็ให้บริการ มาแล้วทั่วโลกนะครับหลายประเทศด้วยกันแล้วก็พยายามส่งดาวเทียมขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยล่าสุดก็เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาครับส่งไปอีก 22 ดวงปัจจุบันมีดาวเทียมในเครือข่ายแล้ว 4,000 ดวงนะครับที่ถูกส่งขึ้นสู่วงโคจร ทางบริษัทเขาตั้งเป้าว่าจะส่งดาวเทียมเต็มระบบทั้งหมด 12,000 ดวงด้วยกันครับ และในอดีตก็เคยมีดาวเทียมอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะครับแต่ว่าดาวเทียมอินเทอร์เน็ตเมื่อก่อนนั้นจะอยู่ในวงโคจรค้างฟ้านะครับซึ่งอยู่สูงมากๆทำให้การส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นไปด้วยความล่าช้าครับแต่ปัจจุบันนั้นมีหลายบริษัทที่ให้บริการและก็มีดาวเทียมในเครือข่ายมากขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าอยู่ในวงโคจรที่ต่ำกว่าหรือว่า low Earth orbit นะครับทำให้การรับส่งสัญญาณนั้นก็เป็นไปได้ด้วยความรวดเร็วมากขึ้นและก็มีทางเลือกมากขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้การส่งสัญญาณดาวเทียมเข้าถึงทุกพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลครับและนี่คือปัจจุบันนะครับพื้นที่สีฟ้าก็คือพื้นที่ที่ Starlink นั้นให้บริการแล้ว รวมถึงในเอเชียนะครับก็มีทั้งญี่ปุ่นมาเลเซียและก็ฟิลิปปินส์ด้วยครับส่วนไทยนั้นนะครับก็ต้องรออนุมัติจากทางกสทช.เพื่อที่จะให้อนุญาตใช้อุปกรณ์รับสัญญาณเพื่อที่จะมาให้บริการครับ อุปกรณ์รับสัญญาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างที่บราซิลครับมีการติดตั้ง อุปกรณ์รับสัญญาณก็คล้ายกับดาวเทียมที่ให้บริการช่องโทรทัศน์ในสมัยก่อนนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นดาวเทียมอินเทอร์เน็ตที่เมื่อติดตั้งแล้ว แล้วก็มีสัญญาณไฟฟ้าเชื่อมต่อเปิดให้บริการแล้วก็สามารถใช้บริการอินเทอร์เน็ตได้ครับ ในขณะนี้นะครับทาง Starlink เองก็ให้บริการในยูเครนด้วยการลงทุนส่วนตัวของ Starlink ด้วยนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวยูเครนและกองทัพผ่านการบริจาคส่วนตัว และอีกส่วนหนึ่งครับก็มีสัญญาร่วมกับรัฐบาลสหรัฐด้วยนะครับเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือในนามรัฐบาลแยกต่างหากกับหน่วยงานช่วยเหลือต่างประเทศของสหรัฐครับ หนึ่งในนั้นก็มีสัญญาของกลาโหมด้วยนะครับทางโฆษกของกลาโหมครับคุณณฐาครับก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสัญญาที่ระบุทำไว้กับ Starlink นะครับเพราะว่า ก็เพื่อความปลอดภัยครับคุณณฐาครับทางอีลอน มัสก์เองก็ต้องจับตาท่าทีนะครับพอมีความเกี่ยวข้องแบบนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าจะอยู่ในระหว่างสมรภูมิระหว่างประเทศนี้ครับ
ค่ะเรื่องของเทคโนโลยีนะคะเกี่ยวข้องกับการทำสงครามโดยเฉพาะเทคโนโลยีการสื่อสารขอบคุณคุณธรณินทร์มากค่ะ
ขอบคุณครับ